นะ นี่ครับอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้รถพวกนี้นะครับมาสด้าสองดีเซลนะครับต่างๆเนี่ยบางทีมันมีอาการน้ำดันเพราะว่าตัวท่อพลาสติกเนี่ยครับมันเสื่อมสภาพก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับมาดูใกล้ๆรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยพวกท่อน้ำพลาสติกเนี่ยเขาผลิตจากโรงงานแต่ผลิตเป็นพลาสติกทีเนี้ย พออายุการใช้งานเกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ ท่อพลาสติกพวกนี้มันจะร้าวแล้วมันจะผุ สิ่งพวกนี้นะครับเราจะสังเกตไม่ได้ด้วยตาเปล่าจากข้างนอกเพราะว่าท่อบางตัวเนี่ยมันอยู่ในเครื่องอยู่ใต้ท่อร่วมไอดีหรืออยู่ในจุดที่ช่างต้องรื้อออกมานะครับแล้วก็ถ้าดูภายนอกเนี่ย เราจะมองไม่เห็นเลยว่ามันผุนะครับเพราะว่าลักษณะการผุของท่อพวกนี้ มันจะผุจากด้านในนะครับนี่เห็นไหม ด้านในมันจะร้าวก่อน พอด้านในมันร้าวเนี่ยมันทำให้น้ำหล่อเย็นเนี่ยมันซึมออกมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยได้หมั่นเช็ครถเนี่ยน้ำหล่อเย็นมันก็จะพองนะครับก็ทำให้ฝาสูบโก่งได้นะครับก็คือ รถพวกนี้พอเกินแสนห้าหรือตามอายุการใช้งานอ่ะท่อพวกนี้ควรจะเปลี่ยนนะครับไม่ต้องรอให้รั่ว